บทที่สิบสอง ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุสลาสภาตันหังกลาทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสเพปทินติตาไมหังมัทธเกเตมุ
มุนิ
มุนิสลาสีเสปทินติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปทินติโตไมหังอุเลสัพพคุณากโลหะทะเยเมอนุรุโทสาริปุโตจะทักขิเนโกนทันโยปิติภาคสมิงโมคคัลลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสทะเก
เส เกส
เกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปทินทาสิคุณากโล ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทลาปัญจอิเมชาตานะนะลาเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเทลาวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีสีติมหาเทลาชิตวันโตชิโนลสาชะลันตาสีละเตเชนะอังคมังเกสุสันติตา ละตานังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตะกังทาชะคังปัญชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมละปะลินตันจะอาตานาติยะสุตตะกังอากาเสชะทะนังอาสิเสสาปากาละสันติตาชินานา นาวร
สังยุต
วรสังยุตตาสัตตปากาละลังกตาวาตาปิวาตาปิตาทสัญชาตาพาหิละนัตตุปัทถวาอาเสสาวินะยังยันตุอานันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชละมันนัมหิวิหารันตังมหิตะเล สทาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโต
สุขุโต
สุขุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตันต
สังโฆ
ชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจะลามิชินะปัญชเลติ
บทที่สิบสาม
บทที่สิบสามพาหุงสหัสสะมะพินิมมิตะสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตะโคลสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกามพิยุต
นิ
นิตะสัพพลันติโคลัมปนาลวกะมัคคะมะทัตถะยัง
ขัง
ยักขังขันติสุทันตาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลังอติมัตถภูตังทาวัคขิจักกะมะสนีวสุธารุนันตังเมตตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขัดขมติ
หัตมติ
หัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิ
พิอิทธิ
พิสังขตะมะโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะ
กัตตวานะ
กัตถมุทะลังอิวะคัมพินียาจินจายะทุตถะ
วะ
วะจะนังชนะกายมันเนสันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
สัจจัง
สัจจังวิหายมติสัจจะกะวาทะเกตุวาทาพิโล
ปิ
พิโลปิตะมะนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทัง
วิพุทัง
มหิทิงปุนเตนะเทระพุชเคนะทะมาปยันโตอินโทปเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทินทิพุชเคนะสุทันทะ
หัตถัง
ทะหัตถังพมมังวิ
วิสุท
วิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
เอตาปิ
เอตาปิพุทธชยมัง
คะ
ชยมังคะละอัฏฐคาถาโย วาจโนทินาทินีสารเตมะตันติหิตาวานะเนกะวิวิ
วิวิธา
ธานิจุปันทวานิโมขังสุขัง
อาทิ
อะ
อธิคะ
ทิ คะ
เมยะนะโล
นะโลสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปาลมีสัพพาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวันเชนะโหตุชยโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักกยานังนันทิวัตตโน
เอ
เอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอะปะราชิตปัลลังเกสีเสปะทวิโปคะเลอภิเสเกสัม
พะพุทสัมภะ
สัพ พะพุทธานังอัคคัปปะโตปะโมทติ สุนัขขันตังสุมังคลังสุปปภาตังสุโหติตัง สุขโนสุมุโหโตจะสุยิทังพะลันหะมะกาดิ
มะจาริสุ
มัจจาริสุ ปะทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทาขินังปะทาขินังมโนกัมมังปะนิธิเตปะทาขินาปะทาขินา
นิกัต
นิกตวานะละพันตเทปะทาขิเน
ปะทาขิเน
ภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสธีภวันตุเต
บทที่สิบสี่
บทที่สิบสี่ยาเทวตาสันติ วิหาวิหารวาสินีถูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันเตปุชิตาโสถิงกะโลนเตทะ
วิ
เตทะวิหารมันทะเลเทลาจะมันนานวกาจะภิกขโวสาลามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสระสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาพุชาเยปิจะอันทะสัมภ
สัมภ
วา
วา
สังเสทชาตาอัฏฐโวปปาติกา เนยานิกังธัมมวรังปติญจะเตสัพเพปิทุกขันสะกะโลนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะปุคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะ วะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหลักขตุสัมธัมโมสัพเพ
ภิ
สัพเพปิ
สัมเพปิธัมมะ
ธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปะเวนชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสตานังสมิทังเนตุเมทะนิ มาตาปิตาจะอัตตะละชังนิจังละคันติปุตตะกัง เอวังธัมมะธัมเมนะราชาโนปะชังละคันตุสัพพทา